จ๋า เมย์จ๋า หิวยังครับ หิวยังจ๋า ไม่ใช่ โอเค ใจเย็นครับ นี่ เมย์จ๋า เมย์จ๋า หิวยังครับ เมย์จ๋า เมย์จ๋า หิวยังครับ โอเค ตรงนี้ อ่ะ ได้ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่าน สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะครับ โมเมกินก่อน จะผิดจะถูก โมเมขอกินก่อน ขอกินไว้ก่อนเนาะโมเม สวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับ แม่ FC ขอบคุณนะครับ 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 คำชมนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ รอบนี้เช็คทัน <laughs> ครับพี่กิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะครับ กินได้ครับ <laughs> ไม่ให้เธอขุดหาครับ <laughs> เอาไว้ข้างบนครับ มันแก้ว โอ้ กินเยอะครับ โอ้พูดถึงลุงพลแล้วควานเขียวยังหัวเราะอยู่ครับ <laughs> น้องเมย์ กินเยอะครับกินเยอะ ก็อนุญาตช่องเมย์จากควานเขียวฝากฉันตกงานตักแตก ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ มันก็ชอบทั้งหมด <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ กินเยอะครับเมย์ กินเลยครับ แซ่บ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  ชอบ ชอบเมย์กินมันแก้วเหมือน จอยเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับเมย์จ๋าอร่อยไหมครับ แอมเทเม เมย์อร่อยไหมครับเมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋า เมย์จ๋า อร่อยไหม หนูกำลังอร่อยมาชวนหนูคุยทำไมฮะ คุณขาหลังเพิ่น กินเลยครับ มีแตงโมด้วยนะ แตงโมลูกเล็กควานเขียวไม่ได้ผ่าครับ ขอบคุณครับพี่ลิ้นขอบคุณนะครับสำหรับแตงโม ขอบคุณนะครับพี่กิ่งนะครับเอ้ยพี่อินนะครับสำหรับมันแก้วหวานๆนี่ขอบคุณนะครับพี่นี้สำหรับ แตงกวานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับหลายๆท่านครับขอบคุณนะครับพี่เก่งคุณป้าอรไทย ขอบคุณครับพี่แยมขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณป้าลินดานะครับกราบขอบคุณนะครับ ผู้อาวุโสครับอีกท่านหนึ่งครับคุณป้าลินดานะครับจากโคราชนะครับ ควานเขียวทานก๋วยเตี๋ยวบ้านบัวบานยัง ครับผมขอบคุณครับยังไม่ทานครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันหลังชวนน้องจอยมาเล่นทรายด้วยนะ ใช่ครับพี่หลิน เมื่อกี้ก็เดินผ่านครับเมื่อกี้ ควานเขียวคิดไม่ถึงอีกแล้วนี่ เดี๋ยวจะถามพี่ชายว่าสะดวกว่างไหมครับต้องถามกันครับ สะดวกก็ให้มาเล่นกับน้องจอยตรงนี้ ฉีดน้ำใส่เลย ให้น้องจอยห้าว ต้องผูกแม่สาวถ้า แม่สาวถ้าปล่อยเล่นไปเล่นมาจะเตลิดครับจะเตลิด <laughs> วันนี้แจกฟรีจ้าขอบคุณครับขอบคุณนะครับสู้ๆนะควานเขียว ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวและครอบครัวเมย์ ขอบคุณครับ FC ครับขอบคุณนะครับ ดูไม่ดีกว่าไม่เครียดมีแต่ฮา <laughs> ใช่ <laughs> ครับพี่อินโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับพี่อินครับ แม่พระแท้ๆ <laughs> เนาะเมย์ กินไปเมย์ อร่อยอร่อย อ่ะอ้อยด้วยเมย์ เลือกเอา อ้อยก็มีแตงกวาก็มีแตงโมก็มี มันแก้วก็มีครับ เอาที่สบายใจหนูเลย <laughs> อะไรครับพี่ลิน ช่องโมเมนี่เป็นช่อง โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้นั่งดูช้างกินครับนั่งดูโมเมเขากินนู่น ใส่เกียร์ถอยอ่ะ อ้าว โอ้ลูกพระไม่ใช่แม่พระ พ่อพี่เป็นพระ ครับผม ลูกพระครับ ใช่ครับวันนั้นก็พา หลวงพ่อเกือบอดอาหารนะ ไม่ได้ฉันอาหารครับโอ้พาแจกกล้วยจนลืมฉันข้าวครับ <laughs> จนลืมฉันข้าวครับ โอ้ลูกพระนี่ไม่ไหวเลยครับพี่อินนี่ พาพ่อพระอดอาหาร ขอบคุณนะครับแซวเล่นนะครับแซวกันเล่นนะครับขอบคุณนะครับ เมจ๋าอร่อยไหมครับ อ้อยก็มีกินเลยครับ กินเยอะๆจะได้โตเป็นสาว โอ้ ดูครับ อ้อยนี่เป็นกลับแก้มของเธอครับ กินแบบใจเย็นมาก มันแก้วหมดแล้วเหลือแต่แตงกวาแล้วมีทีนี้ไม่ต้องค้นหาเรามีเอ้ย มีแต่ทุนกัดทิ้งอีก โอ้ พระก็ไม่ทักว่าจะเพลแล้วนะโยมลูก โอ้พระที่ไหนกล้าทักพี่อิน พระเขาก็ ไปตามลูกไปตามครับ แจกอาหารให้ช้างเพลินครับแจกกล้วยให้ช้างเพลินครับโอ้วันนั้นก็เป็นอะไรที่แบบ อิ่มบุญครับอิ่มบุญครับสนุกไปด้วยครับก็มีความสุขไปด้วยครับ ก็กราบขอบคุณมากครับขอบคุณนะพี่อินนะครับ อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ เมแตงกวายังไม่หมดที่ไหน โอ้หนูกินอาหารแบบใจเย็นมากเนี่ย กินเยอะนะเมน้ำหนักขึ้นเลยเหมือนหน้าเอาไหม เมื่อวานได้แต่ศูนย์ตัวเอง ถูกเลขเดียวครับพี่ลิ้น ถูกแต่เลขศูนย์นี่แหละครับ03 03โอ้ยมันออกได้ไง03มันมายังไงอาจารย์ไหนอีก39มันมาแบบไหนอีก39นี่ พูดไปก็ โอ้หมดคำสิเว้า อุ่น เธอจะกินอ้อยก่อนแล้วก็เพื่อจะทำให้มีน้ำหวานในปาก นี่ครับ เห็นไหมครับแล้วเธอก็หยิบกินนี้ต่อ เป็นช้างที่แบบ ควานเขียวรู้ใจเธอมาก นี่ดูนะครับ <laughs> ใช่ใช่ <laughs> ถูกตัวเดียวก็ไม่ใช่ใช่ครับพี่ลิน สวัสดีจ้าโมเมนต์สุดสวยเหนื่อยไหมลูกได้ทิปเท่าไหร่วันนี้ พี่อัมพาก็ได้20วันนี้ พอดีพี่ลินให้ ทิปอยู่ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับพี่ลินครับขอบคุณนะครับวันนี้ควานเขียวได้20ครับ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณนักท่องเที่ยวครับดีกว่าไม่ได้ครับ20ดีกว่าไม่ได้ครับขอบคุณครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญก็ให้ ทิปควานเขียวทางออนไลน์ครับขอบคุณนะครับ ได้ทิปทางออนไลน์ครับ ขอบคุณครับพี่ลินกับขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจบุญจากอเมริกา สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ โอ้เป็นสินน้ำใจที่ให้ค่าเหนื่อยควานเขียวค่าฟองครับ <laughs> ผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับ อาจารย์เขียวย้าย <laughs> เพิ่งย้ายสำนักนะอย่าเพิ่งย้ายสำนัก ยังสู้อยู่ครับพี่อินยังไม่ย้ายครับ เอาแม่ยังไม่หมดเลยโอ้หนูนี่ ดูครับนี่ครับ แตงยางสวยครับล้างเรียบร้อยแล้ว ต้องบังคับให้กินครับดูครับ ช้างอะไรกินแบบ โอ้หนูนี่ สวยเลือกได้ครับดูครับหยิบแล้วก็ปล่อยไม่ได้หยิบ เพิ่งกินนะครับนี่ครับเพิ่งกินนะครับ เพิ่งกินแต่ตะกร้าเดียวเองนะครับช้าง เป็นบางเชือกเขาขายออนไลน์กินหมดเป็นไม่รู้กี่ตะกร้าแล้วเมย์เอ้ย <laughs> ดูเอานะครับ FC เดี๋ยวว่าควานเขียวเป็นอย่างงู้นอย่างงี้ดูครับนี่ต้องเอาใจมากครับยังไม่ได้กินเนาะเพิ่งตอนควานเขียวจะให้กินตอนเช้ากับตอนเย็นครับ ดูครับ ดู แต่อ้อยเธอสิ่งสำคัญอาหารสำคัญมากสำหรับเธอครับ เพราะว่าเธอจะทำให้เธอกินอาหารได้มากขึ้น นี่ครับ ยังเหลืออยู่นะครับดูครับ ดูเธอทำ โอ้ยเมย์เมย์ อ๋อไม่สนใจครับดู สวยเลือกได้ครับ ไม่เห็นใจพี่ควานหรอเมย์ แต่ตอนนี้ควานเขียวก็ดีใจมากเธอเริ่มอ้วนขึ้นก็ควานเขียวก็ดีใจมากครับ ไม่สนใจโลกภายนอก แล้วเธอก็ไปหยิบกินเองนะครับ ดูครับ กินอ้อยเป็นกับแกล้มของเธอก่อน แล้วก็เธอก็ไปหยิบกินอีกต่อ ดูหักเล่นอีก เมย์เอ้ยเมย์ โอ้หายคุณแม่จิวนานแล้วครับนี่จากฮังการีครับ ไม่รู้ท่านเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเนาะเป็น คิดถึงเหมือนกันครับ เป็นห่วงแม่จิวครับ จากฮังการีครับ ก่อนหน้านั้นก็หายได้ประมาณ น่าจะประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับนี่2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ได้ครับแม่จิวจากฮังการีครับ ไม่รู้เป็น สบายดีไหมเนาะหรือเป็นยังไงครับท่านเกี่ยวกับเป็นคิดถึงเหมือนกันครับ ทุกครั้งแกก็เข้ามาเม้น เกือบทุกวันเลยครับ ตอนเช้าครับ แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่า สบายดีไหมเนาะ เมย์เอา <laughs> เมย์เอาอ้อยตีหัวตัวเองไหมหรือ เป็นช้างกินพอเพียงมากเลย ดู ยังเหลือเมย์มันเก็บเองนะยังเหลือหนึ่งลูกเลย เอาละโอ้ยคุณหนูคุณหนูไหม เอา อ่ะ เอาปาก เดี๋ยวป้อนเองเอา ดูเช็ดอีก คนเธอเบิ่งเธอทำอ่ะ กินกลัวอ้วนมาเม ฮะ กินเยอะไม่ต้องกลัวน้ำหนักเคลื่อนหรอก <laughs> ไม่ต้องกลัวตัวเลขเคลื่อนเม กินให้มากกินให้มากจะได้โตเป็นสาว มามามาถอยถอยถอยใส่เกียร์ถอยถอยไปขี้ทางนู้นเร็ว ถอยจะกวาดง่ายถอย ถอยใส่เกียร์ถอยถอยหลังยาว ถอย ถอยไป ถอยขี้ไม่ถอยเร็ว ถอย ถอยครับถอยยาวถอยยาว ถอยยาวครับถอยยาวเฮาพอแล้วมามาหันหน้ามา มานี่มานี่หันหน้ามา หันหน้ามาครับหันหน้ามา มาเป็นมา เอาขี้ ขี้เร็วนั่น ขี้อีก โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่ติดตามนะครับ ที่เข้ามาเม้นเป็นกำลังใจเมเก็บขยะให้หน่อยเมจ๋า เม นี่ขยะเนี่ยเม โอ้กินนี่เก็บขยะให้หน่อย มา ฮะเก็บขยะขึ้นมา ขอบคุณค่ะ เยี่ยมมากครับ กินเก่งแล้ว มา มา กินหมดแล้วทำยังไง มานี่เปล่า เมย์จ๋า มา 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 เก็บให้หน่อยเร็ว เนี่ย เก็บตะกร้าหน่อย กินหมดแล้วรู้จักเก็บหน่อย ฮะ ฮะ เก็บให้หน่อยครับ ขอบคุณด้วย ขอบคุณด้วยจ้า ขอบคุณจ๋า เมย์จ๋า ขอบคุณหน่อยค่ะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวตบอันนี้ให้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตบแมงให้ เฮา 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 ตายไหม นี่ครับ นี่ นี่ครับ แมงนี่ชอบ เขาเรียกอะไรครับ ภาษาไทยควาญเขียว กัดช้างเข้านะครับนี่ เขาจะกัดตรงรูขุมขนครับ ที่ขนช้างครับ ถ้างั้นกัดหนังเขาไม่เข้าหรอก เพราะว่าจะมีขนช้างออกใช่ไหมครับ เขาก็จะครับ แมงนี้เขาเรียกว่าเหลือบหรืออะไรเนี่ย ภาษาไทยควาญเขียวไม่ทราบครับ รู้แต่ภาษากวย <laughs> เหลือบ เหลือบ หรืออะไร มันเป็นคล้ายๆเหมือนแมงวันครับ ตัวใหญ่มาก คล้ายๆแมงวี วันนี้ได้ออเดอร์มีคะแนนคืนกระปุกนี่ ให้มายืมลงทุนประมาณนี้ <laughs> โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลงทุนครับพี่อิน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ต่อไปจะไปตัดอ้อย ตัดอ้อยเองนะแม่จ๋า ดีใจครับคุณอิน โอ้ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านครับ ขอบคุณมากๆ มากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ อ่ะ อ้อยมี โอ้ เมย์จ๋า จ๋าสวยครับ เมย์จ๋า ถอนเซเว่ยสวยค่ะ จ้า เอาสมัยครับ สวยๆจ้า จ้า เอา อ้อย ออเดอร์ อ้อย โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านครับ ควาญเขียวก็จะขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจนะครับ อาเมจ๋า ยิ้มหวานหน่อยครับ เมจ๋า ยิ้มหวานหน่อยค่ะ เม โอ้ ไม่สนใจ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้ม ยิ้มสวย ยิ้ม เยี่ยมมาก โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ